E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN วันนี้ ลาภปากมาแล้วนะครับ น้องชาย ไปได้ รังต่อมานะครับ ที่สวนแตงโม มีต่อมาทำรังนะครับ บอกว่าต่อพันธุ์นี้ มันเป็นต่อนอนวัน มันจะตัวเล็กหน่อย นะเขาเรียกว่าต่อนอนวัน รังต่อนะครับ นี่เอามาให้สองรังด้วยกันนะครับ จะนอนวันนอนคืนหรือว่านอนที่ไหน ขอให้กินได้นะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกัน ไข่ต่อนี่คือเขาเผามาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลูกต่อก็จะตาย นี่ฮะไข่ ส่วนเมนูเราจะทำอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เรามาแกะกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ นี่เละเทะเลย และเราก็แกะได้นี่ฮะ ไข่ต่อนอนวันนี่ ได้เยอะเหมือนกัน แบบนี้ถ้าไม่ทอดไข่ ทอดใส่ไข่เจียวใส่ไข่ให้แม่เฒ่าทานด้วย ก็จะแบ่ง ทำน้ำพริกต่อ หรือไม่ก็เอาหมก ทำห่อหมกต่อ นี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าเราจะทำอะไรตอนนี้แกะไว้ก่อน เดี๋ยวท่านมีเมนูแล้วจะเอามาให้ดูกันต่อไปนะครับ ต่อนอนวันน้องชายเอามาให้นะครับ